รีวิวการใช้งานคร่าวๆของจิ๊กซอว์ไร้สายของ ingco นะครับ ตัวนี้นะครับมันจะมี safety ด้วยนะครับ จะมีปุ่มดำๆตรงนี้นะครับ กดเราถึงจะใช้งานได้ และอีกอย่างหนึ่งตัวนี้ก็จะมีระดับความหยาบ สามระดับนะครับ ในการตัด โอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยวไปดูวิธีใช้งานกันเลยนะครับ ก่อนใช้งานเราก็ต้องติดตั้งใบเลื่อยก่อนนะครับ วิธีการติดตั้งใบเลื่อยก็ไม่ยากนะครับ เอาก็เอาไปเสียบเลยนะครับ เสียบตรงมันจะมีรูให้เสียบพอดีนะครับ ตัวนี้มันจะมีน็อตหกเหลี่ยมอยู่นะครับ ถ้าเสียบไม่เข้าเราก็คลายหกเหลี่ยมออกนะครับแล้วก็ขันน็อตหกเหลี่ยมเข้าไปนะครับ พอเสียบเข้าไปแล้ว ขันพอตึงๆมือนะครับ แล้วก็ตั้งใบเลื่อยให้มันตรงๆอย่างนี้นะครับ ต่อไปก็ใส่เบ็ด ตัวนี้เป็นเบ็ด ยี่สิบ โวลต์นะครับ ความจุที่ผมสั่งมาก็ สองจุดศูนย์ มิลลิแอมป์นะครับ สอง มิลลิแอมป์ อย่างนี้ก็พร้อมใช้งานแล้วครับ ก่อนใช้เราต้องกดปุ่ม safety ก่อนแล้วก็กดเปิดนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ มาทดสอบเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะตัดแบบธรรมดาก่อนนะครับแบบเรามาทดสอบเบอร์หนึ่งนะครับ เบอร์หนึ่งมันก็จะตัดได้ไวนะครับ แต่ความละเอียดของรอยตัดมันจะหยาบๆหน่อยนะครับ มันจะมีขุยๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะมาทดสอบให้อีกเบอร์หนึ่งนะครับ เบอร์สองนะครับ ก็จะตัดไวขึ้นนะครับ การกินเนื้อไม้มันก็จะหยาบขึ้นนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ ก็จบไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ